วันนี้มาเพิ่มอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ มาเพิ่มเติมค่ะ ของงวดวันที่1พฤศจิกายน2564นะคะ เริ่มกันเลยดีกว่านะจ๊ะ2วันก็จะถึงวันที่1พฤศจิกายน2564แล้วนะคะ ไม่ได้แล้วค่ะ ต้องรีบแล้วค่ะ ต้องรีบแล้วค่ะ อันนี้คือมาเสริมนะคะไอ้จากคราวที่แล้วนะคะ ที่ให้ดูไปแล้วนะคะ ว่าซื้อเลขอะไรมาบ้างค่ะ งวดนี้ก็มีเสริมมาอีกนะคะ มาเลยค่ะเดี๋ยวจะถอดให้ดูนะคะ แล้วเลขอะไรบ้างก็ไปย้อนดูเอาเองนะคะ งวดนี้มาเสริมเติมมาเลยนะคะ มานี่ดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ79นะคะ79ค่ะ ต่อด้วยนะคะนี่97ค่ะ97อันนี้เลขมาใหม่ๆนะคะเอี่ยมๆนะคะ7997โอ้โหเกือบโดนชาร์จนะคะ ดีนะคะ รีบซื้อก่อนนะคะ ไม่นั้นนะคะ หาว่าเป็นเลขดังค่ะ หาว่าเป็นอะไรนะ แม่ฟองเบียร์ โถเกือบโดนชาร์จราคานะคะ ดีนะคะ รีบซื้อก่อนนะคะ เลยไม่โดนชาร์จค่ะ ต่อด้วยนะนี่245แต่245นี่เป็นเลขเดิมนะงวดที่แล้วเคยซื้อไปรอบนึงแล้วนะคะ ซื้อแล้วมันยังไม่ออกนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะออกก็ได้นะคะ เลยต้องซื้อเพิ่มนะคะ นี่เหมือนกันค่ะ245เหมือนกันค่ะ ซื้อเผื่อไว้ค่ะ ซื้อเผื่อไว้นะคะ งวดที่แล้วดันไม่ออกนะ มันต้องออกงวดนี้นะคะถ้าไม่ออกงวดนี้ก็ต้องเลขนี้แหละค่ะ มาอีกนะคะตรงนี้ดีกว่า นี่ค่ะ47ยังไม่ได้ซื้อ74เลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ4774เดี๋ยวค่อยหาอีกรอบก็ได้นะคะ ใกล้ถึงวันรีบมาบอกก่อนให้ทราบค่ะเนี่ยว่าซื้อประมาณนี้นะคะ ที่มาเพิ่มเติมนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ Cheng Cat and Wan ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ